รสชาติเป็นไงรสชาติ
อร่อยค่ะ
โอ้โห ทำเองกินเองนะครับ
เย้
โอ้โห อันนี้คนไทยนะไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะชนกันได้
อันแรก
อ๋ออะไรในกลุ่มนี้ทำไมดำจังเลยเนี่ย
วอร์มเครื่องอยู่ค่ะวอร์มเครื่อง
เราใส่น้ำมันพืชลงไปด้วย
หนูก็ใส่นะใส่แล้ว
ทำให้มันกลมๆนะใส่นิดเดียวมันต้องใส่เยอะน้ำมันพืชแล้วก็หมุนหมุนหมุน ถ้าเราแช่ไว้นานมันจะมันจะดำนะครับ
เตยกับเตยไม่แล้วมั้ง
ช่วยกันช่วยกัน กลุ่มนี้ว่าไงกลุ่มนี้ว่าไง
เอาใส่ใส่หน่อย
ใส่ใส่
ใส่แล้วคว่ำใส่แล้วคว่ำ
โอ้มันยังไม่
รอมันแข็งก่อนแล้วค่อยหมุน
รีบ
ยังขาวอยู่เลยกลุ่มกลุ่มนู้นเนี่ยไหม้แล้ว
กลุ่มหนูเป็นกลุ่มที่อะไร ใจเย็นๆครูคะหนูได้กินแล้วค่ะ
ผู้ค่ะมีจาน
อะไรนะ
จานแบบพวกใส่อันเนี้ย
เราเอาลงมาพักในทิชชู่ก่อนนะครับให้มันหายมันก่อนนะ เราต้องหมุนให้มันทานเนี่ยเริ่มไหม้แล้วเนี่ย
จานออกมาทิชชู่เรา
ไฟแรงกระทะนี้กระทะนี้แรง
ต้องแรงเหมือนคน
ตรงไหนแห้งๆอ่ะใส่น้ำมันพืชลงไป
เลย
นิ่ม
เป็นไหมเป็นไหม
อันนี้ลงไปอีกลงไปอีก
กำลังกลมกำลังกลม ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดนึงครับตรงไหนมันแห้งๆอ่ะ
ลงไปเลย
มันจะได้ไม่ติด
ลงไปเลยเออ
น้ำมันอยู่ไหนอ่ะน้ำมันจะให้ใส่
ใส่นิดนึง
อย่าใส่เยอะ
เออประมาณนั้นแหละแล้วเราก็หมุนพอใส่ลงไปแล้วก็หมุนเลย หมุนก้อนนั่นน่ะ
กว่าจะทำได้แต่ละ
ใส่นี่ ใส่ใส่น้ำมันใส่ไปเลยเยอะๆไปเลยเออ
โอ้ย ยังไม่เหมือนอันแรก
ขยับ อันนี้อันนี้อันนี้
โอเคเริ่มสวยเริ่มกลมแล้ว อันไหนหมด แป้งหมดใช่ไหมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ดูกลุ่มนี้ก่อน
โอ้ my god ใครใครอันนี้
ได้กี่ก้อนแล้วกลุ่มนี้นะ โอ้โหดำปึ๊ดลึดเลยไม่เป็นไรเพราะพวกหนูจะได้กินฝีมือพวกหนูเองฝีมือพวกหนูเอง
เฮ้ยกูจองนะอันนี้ สวยจังวะ
อันนี้แห้งไหมจ๊ะพี่
อ่ะพลิกหน่อยพลิกหน่อยเอามีการ อันนี้ด้วยย่างไส้ด้วย
ไม่และซิว
พักไปก่อนพักไปก่อนโอ้มันเหลือเกิน
คนทำก็มัน
ตาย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 
ไม่เอา
อันนี้ของคุณนะ
อย่าเพิ่งกินนะอย่าเพิ่งกินนะต้องใส่กล่องถ่ายรูปส่งครูก่อนนะ
โอ้ my god
เอาพักไปพักไปเอากระดาษ ทิชชู่ซับน้ำมันเลย
เราขอโทษ
กลุ่มนั้นสุกหมดแล้วกลุ่มนี้ว่าไง
ยังเลยค่ะ
ไปเรื่อยๆกลุ่มนี้ไปเรื่อยๆหม้อมันยังไม่ร้อน หม้อนั้นคือแบบเสียบ
เสียบปุ๊บร้อนเลย
เสียบปุ๊บร้อนเลยเพราะอะไรเพราะว่ามสามทับหนึ่งเขามานี่ไง ครูลองเตาแล้วก็เขามาปิ้ง
เอ้าเกือบคุณยกอันนี้มาสดเนาะนึกว่าน้ำเปล่า
ปิ้งรอไง
เกือบหยิบขวดน้ำมันมาถูก
รอสุกนะครับ กลมสวยเลย
ใครอยากหน้ามันไหม
กันยังไง
นี่ไงหนึ่ง
แล้วก็กินเหรอ
ก็เกม
แต่ว่าวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะเขาไม่ให้อ่าใช้ตะเกียบใช่ไหมหยิบอาหารแล้วก็ อืมชนกัน รสชาติเป็นไงรสชาติ
ใครจะกินอันนี้
โอ้โห ทำเองกินเองนะครับ
เย้
โอ้โห อันนี้คนไทยนะไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะชนกันได้ นี่ว่าไงแต่งหน้าครับผม นี่กลุ่มนี้ทำสวยกลมดิกเลย
แงะเอาสาหร่ายทีละเส้นสองเส้นก่อน
มันตกเขา ใส่สาหร่าย
ปลุ
โอเค โอ้โหอะไรเนี่ย
เหมือนแบบดูแบบรู้เลยว่า
สมาคมชมกันเอง
กินมากเลยนะ
เอานี่
อ่ะ
เราไม่พักทิชชู่ก่อนมันไม่ร้อนวะระวังระวังอันนี้มันทะลุนะ
ไม่น่าจะ
ไม่เป็นไร
เราก็จะได้เป็นมะเร็งด้วยกันใช่ไหม
ไม่เป็น
กลุ่มนี้ยังไม่เสร็จครับกลุ่มนี้เสร็จแล้ว